มาเรื่องราวแรกกันเลยดีกว่า เป็นเรื่องของคุณบีมกวีนะครับ ต้องบอกว่าเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับ เมื่อคุณบีมนะฮะกับภรรยาก็คือคุณออยนี่
อืม
เขาพาลูกแฝดของเขานะฮะก็คือน้องธีร์กับน้องพีเนี่ยไปเดินพรมม่วงนะฮะที่งานของนายเอ็นนะครับเนี่ยก็ไปเดินกันแบบนี้ปุ๊บปรากฏว่ามีช็อตหนึ่งครับที่มีแฟนคลับนะฮะเขาเอื้อมมือเข้ามานะฮะจากนี่เห็นไหมฮะ
อ่า นี่
จริงๆเขาจะมีที่กั้นอยู่คุณบ๊อบ
เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยครับมันเป็นพรมนะครับเขาจะปูพรมแล้วเขาก็มีราวเนี่ยเป็นรั้วกั้นแบบเนี้ยเออ
ใช่ นะครับคราวนี้เห็นไหมฮะมีแฟนคลับเนี่ยยื่นมือนะฮะเข้ามาข้างในนะฮะเพื่อจะมาจับน้องทีแต่ว่าน้องทีเนี่ยเขาสะบัดมือ
อ่าอย่างที่เห็น
เห็นไหมฮะ สะบัดมือออกคราวนี้เนี่ยพอคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะฮะจากแฟนคลับว่าเอ๊ะการกระทำแบบนี้มันคือยังไงมันควรหรือเปล่า
ครับ อ่ะบางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่ต้องเป็นลูกดาราหรอกเนี่ยเด็กทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่ชอบหรอกให้ใครมาจับเขาแบบเนี้ยเออ
ใช่ไหมฮะ อืม นะฮะ
รั้วเขาก็กั้นชัดเจนเนี่ยยังจะยื่นมือเข้าไปอีก นี่ใส่อารมณ์นะ
นะครับ นี่คุณใส่อารมณ์แทนนะฮะ
มาช่วยช่วยช่วย
นี่บอกสะบัดอย่างไวนะฮะอย่าคว้ามือน้องน้องตกใจค่ะนะฮะนี่นะครับพิธีเขาเป็นสายโลกส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม อ่า
นี่ น้องตกใจไงเลยดึงมือออก
อ่า
นี่อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตเห็นไหมฮะ
อ่าแล้วมีอีกส่วนหนึ่งบอกว่า
นะครับ อืม
อีกคนนึงที่เห็นต่างบอกว่าหาว่าเด็กถือตัวไหมเออแฟนคลับก็แค่อยากชื่นชม
อืม อืม
เออทำไมน้องทำอย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะ
ก็มี
เออ
นะครับพอมันเกิดดราม่าแบบนี้ขึ้นมานะฮะทั้งคุณบีมแล้วก็คุณออยเนี่ยเขาก็เลยออกมาไลฟ์สดนี่นะฮะก็มีการใช่ไลฟ์สดเพื่อขอโทษแฟนคลับนะฮะคนนั้นน่ะน้องคนที่ยื่นมือเข้ามานะฮะก็มีการขอโทษด้วยคุณออยเขาบอกว่าเนี่ยอย่าไปแบบว่าพูดถึงเขาเยอะสงสารน้องคนนั้นเขาโดนดราม่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะจับนะฮะมันก็ไม่ได้แบบร้ายแรงอะไรเป็นแค่แบบอยากจะมาจับเฉยๆใช่ไหมฮะสำหรับเรื่องนี้เอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้เพราะว่าผมเชื่อว่า
ครับ เมื่อวานนี้เลย ครับผม อืม
หลายคนก็มีลูก
ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันซิว่าเอ๊ะเด็กปกติเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกของดาราหรือเด็กทั่วๆไปเนี่ย
จะเป็นยังไง
บางทีเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามีคลิปให้ได้ดูกันนะครับไปดูกันเลยครับ
อ่ะไปฟังก่อน
ไม่หรอกก็ยังเล็กอยู่เดี๋ยววันหลังโตขึ้นก็จับได้
อย่าไปพูดเยอะเลยสงสารน้องคนนั้นน่ะ
ถ้าพี่ FC คนนั้นเห็นอยู่ก็ จะบอกว่าขอโทษด้วยนะพ่อขอโทษแทนพี่ทีด้วย
เด็กเขารักสะอาดหวงตัว
อย่าไปพูดเยอะเลยสงสารน้องคนนั้นน่ะสงสารน้องคนนั้นด้วย
น้องเขาไม่ได้นั่นหรอก
น้องเขาไม่ได้ตั้งใจทุกคน
ไม่นั่นหรอก
คือเขาก็ตั้งใจจับแหละ แต่ว่ามันก็
มันคุยความ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ว่าก็ถ้าสมมุติว่า ก็อย่าทำอีก เดี๋ยวนะ
ไม่ดอกก็ยังเล็กอยู่เดี๋ยววันหลังโตขึ้นก็จับได้
โตขึ้นก็จับได้
โตขึ้น
โตขึ้นคุณย่าอนุมัติ
นี่เขายังเล็กอยู่เขาไม่รู้อะไรหรอก
โอเค
ปัญหาเล็กน้อย
ก็คือว่าขนาดตัวบัวนะคะ สิ่งที่ไม่ได้ลงก็คือพี่ทีผลักหัวฉันออกตลอดค่ะ
ใช่ไม่มีอะไร
เพราะว่าแบบไม่คุ้นไงเด็กๆก็จะอย่างนี้แหละเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น defense mechanism เนาะเป็นการแบบ เป็นวิธีการปกป้องตัวเองในรูปแบบของการเป็นเด็ก ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆนะ เพราะไม่งั้นถ้าลูกเราอยู่ดีคือยอมให้ทุกคนจับยอมให้ทุกคนกอดเงี้ยคือแบบ มันก็อันตรายไง สมมติว่าเดินไปกับใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบไว้ใจก็คือมันเป็นธรรมดาของเด็กค่ะ เป็นป้องกัน การแบบปกป้องตัวเอง
ถ้าพี่ FC คนนั้นเห็นอยู่ก็ จะบอกว่าขอโทษด้วยนะพ่อขอโทษแทนพี่ทีด้วย แล้วก็ แต่กันก็ทักกันได้วันหลังโบกมือแทนละกันโบกมือทักทายกันใช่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  โบกมือทักทายได้ทุกคน
นี่ นะครับก็เป็นการไลฟ์นะฮะเพื่ออธิบายชี้แจงนะครับ อันดับแรกก็คือมีการขอโทษน้องแฟนคลับคนนั้น
ไปแล้ว
นะครับขอโทษไปแล้วนะฮะแล้วก็คุณย่าเห็นไหมคุณย่าบอกว่าเดี๋ยวโตขึ้นก็จับได้ ตอนนี้อาจจะยังเด็กอยู่อะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงนะฮะคุณบัวสโรชา ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณบีมก็ยังบอกว่าขนาดคุณบัวเองเนี่ย
ยังโดน
ยังโดนผลักหัวออกอะไรอย่างนี้เพราะว่าเด็กบางทีก็ไม่คุ้นถูกต้องไหมเด็ก ๆ บางทีแบบเขาจะมีการป้องกันตัวเอง
ถือว่าอันนี้คำนี้ที่น้องบัวพูดดีมากเลยเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องนะ อันนี้จริง อันนี้เราเห็นด้วยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยบางทีถ้าเขาไม่รู้จักป้องกันหรือเปล่าบางคือถึงแม้เขาจะไปกับคนอื่นง่ายๆไงอันตรายเนี่ยอันตราย
คืออย่าลืมว่าบางทีแฟนคลับเนี่ยรู้จักน้องทีน้องพีใช่ไหมเพราะเราติดตามเขาตาม YouTube แต่อย่าลืมว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่รู้จักแฟนคลับไง
<laughs> ใช่
อยู่ดีๆ ถ้ามีคนมาจับเขาอะไรเงี้ยเขาก็บางทีสะบัดได้เขาไม่รู้จักใช่ไหมฮะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งสมมุติมีคนแปลกหน้า อยู่ดีๆ จะมาจับตัวนะมาพาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีการป้องกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่
ใช่ไหมเป็นการป้องกัน
จะบอกว่าหลานที่บ้านเราก็เป็นแบบนี้พี่จ๊อบหลานน้องเนี่ยเท่าน่าจะอายุเท่าน้องทีน้องพีนี่แหละ
ครับ
คือบางทีเรากลับบ้านไปแบบเหมือนเรากลับต่างจังหวัดงี้เนาะเรากลับไปเงี้ยเราก็จะไปเล่นกับเขาเขาก็จะแบบเอ๊ะใครเขาก็จะแบบเหมือนไปป้องเขาเรียกอะไรนะเขาก็จะมีกำแพงของเขาอ่ะแต่สักพักหนึ่งเราก็ค่อยกินนมไหมไปเล่นกับเขานั่นโน่นนี่เริ่มแบบเข้าพฤติกรรมเข้าไปใกล้ๆเขาใกล้ชิดขนมไหมนั่น
เพราะเขาคุ้นเคย
เขาคุ้นเคยแล้วเขาก็จะเล่นกับเรา
นี่นะครับ
ถูกไหมก็เหมือนพี่จ๊อบแหละบางทีหายไปหลายๆวันอย่างเงี้ยกลับมา
อันนี้พูดเรื่องอะไรฮะเนี่ยอันนี้พูดเรื่องมาอ่านข่าวหรือเรื่องอะไรฮะ
ไม่ก็เรื่องอยู่บ้านเธออยู่บ้านเธอไปทำงานเธอไปคอนเสิร์ตไงเธอไปคอนเสิร์ตนั้นคนหลายๆวันงี้กลับมาคนที่บ้านแบบ
จำไม่ได้
จำได้ไหมอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิถึงว่าทำไมไม่ค่อยเปิดประตูให้อะไรครับเนี่ยนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่านะฮะทางครอบครัวของคุณบีมก็ออกมาขอโทษแล้วนะฮะคือจริงๆนะผมบอกเลยว่าเข้าใจหมดจริงๆไม่ควรมีดราม่าเกิดขึ้นนะฮะอย่างแฟนคลับเราก็เข้าใจว่าแฟนคลับเขาชื่นชอบใช่ไหมเขาก็อยากจะแบบเอ้ยสัมผัสหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ในด้านของเด็กเขาก็มีพฤติกรรมในการป้องกันตัวเองหรือไม่รู้จักก็มีการสะบัดอะไรเงี้ยคือจริงๆเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ไม่จริงๆอ่ะน้องตกใจอาจจะตกใจก็ได้น้องก็จะตกใจอุ้ยอย่างเงี้ยเหมือนเราถ้าเป็นเราแบบเหมือนตกใจอ่ะแล้วเด็กเราลองถามเด็กเขาก็อาจจะเรียบเรียงไม่ได้ว่าตอนนั้นเขารู้สึกยังไงไง
ใช่นะครับเอาแหละ
เนี่ยเห็นไหมอุ้ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
นะครับแต่ยังไงอันนี้ก็ต้องฝากบอกไว้ด้วยนะบางทีเราไปเจอเด็กหรือว่าไปเจอลูกของใครอะไรเงี้ยอยู่ดีสมมุติถ้าเราจะไปจับไปเล่นไปจับหัวไปจับแก้มไปอะไรเงี้ยบางทีก็เราต้องดูด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่เขา อนุญาตหรือเปล่าด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อันนี้ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของนี่ไงคุณโควิด -19 หรืออะไรต่างๆใช่ไหมเขาก็ต้องระมัดระวังป้องกันนะครับอันนี้คือพูดรวมๆนะฮะสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ใช่นะครับก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแต่อย่าลืมนะฮะใครเป็นแฟนคลับคุณบีมแล้วก็น้องธีน้องพีพรุ่งนี้30พฤษภาครับกับเพลง Call Me Daddy นี่ โอ้โห นะฮะเดี๋ยวเตรียมกันได้เลย
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยใช่
30พฤษภาเดี๋ยวเขาจะปล่อยออกมา Call Me Daddy บีม feat TP